วันนี้ ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนของพวกเรากำลังตกอยู่ใน ภายใต้ปัญหาภาวะวิกฤต ที่ยิ่งใหญ่ วิกฤตเศรษฐกิจ เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนบอกกับพวกเราเป็นอันดับที่หนึ่ง วิกฤตทางด้านสุขภาพปัญหาโควิด ยังไม่ยอมจาง ทำร้ายครับ เป็นวิกฤตศรัทธาเรื่องของประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพถูกคุกคาม สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจาก การบริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพ ไร้วิสัยทัศน์ ขาดความเข้าใจในปัญหาอย่างลึกซึ้งของพี่น้องประชาชน ขาดความเข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง ทำให้การแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาของรัฐบาล เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงจุด ไม่ได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชน เป็นการแก้ปัญหาแบบ ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับขายผ้าเอาหน้ารอด โดยไม่คำนึงผลเสียอันใหญ่ที่จะติดตามมา ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเพราะรัฐบาลชุดนี้เนี่ยขาดองค์ความรู้ ขาดประสบการณ์ ขาดข้อมูลขาดข้อเท็จจริง ที่จะใช้ในการแก้ปัญหา น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ สิ่งที่เกิดขึ้น จากการบริหารรัฐบาล ชุดนี้ บริหารล้วนแต่ก่อความเสียหายซ้ำซาก วันนี้ครับพรรคเพื่อไทยเรา ผมพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร กรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางทางการเมือง คณะที่ปรึกษา ทางด้านการมีส่วนร่วม และ นวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยเรา พร้อมที่จะระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วน โดยใช้ประสบการณ์ และสติปัญญา ที่พวกเราได้รับการสั่งสมมาจากทั้งในอดีตนะครับ ที่เราได้รับความ ประสบผลสำเร็จมาแล้วในการทำหน้าที่ของพรรคไทยรักไทยก็ดีพรรคพลังประชาชนก็ดี เราจะนำเอาพลังสติปัญญา ความรู้และประสบการณ์ของคนในปัจจุบันของเรา มาเป็นที่ตั้ง มาเป็นพลังอันเข้มแข็ง เพื่อที่จะ นำพาประเทศและพี่น้องประชาชนก้าวข้ามวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อไปสู่อนาคต ที่สดใสและมั่นคงในวันพรุ่งนี้ อดีตเป็นบทเรียนครับ วันนี้เป็นที่ตั้ง วันพรุ่งนี้คืออนาคตเป็นพลัง พี่น้องที่เคารพครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ของโลกนี้มันมีผลกระทบ ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราเป็นอย่างมาก พรรคเพื่อไทยเรามุ่งมั่นนะครับ ที่จะนำเอาจุดแข็งของพวกเราก็คือองค์ความรู้ ของคนรุ่นเก่า บวกกับ ความกระตือรือร้น มันสมองอันเป็นเลิศของคนรุ่นใหม่ มารวมประสานกันเพื่อหาทางออก หาทางแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ เพื่อจะแก้ไขปัญหาสิ่งที่หมักหมมสะสมอยู่โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิเสรีภาพ โดยเฉพาะระบอบประชาธิปไตยที่มีเผด็จการครอบงำ ทำให้เป็นการปิดกั้นปิดบังพลังสมองของเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างมาก ทำให้เขาไร้สิทธิเสรีภาพในการที่จะพูดในการที่จะคิด เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ ของพวกเราที่จะทำในสิ่งนี้ เพื่อทะลุทะลวงทำลายสิ่งเหล่านี้ ระเบิดพลังสมองของรุ่นใหม่ออกมาให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ จะถามว่า ผมและคณะกรรมการบริหารทุกคน จะให้คำมั่นสัญญา กับพวกเราหรือพี่น้องประชาชนโดยรวมหรือไม่ ต้องขอเรียนด้วยความเคารพครับ ผมจะไม่ขอตอบว่าเราจะให้คำมั่นสัญญา ไม่ขอสัญญา แต่ เราจะลงมือทำ ทำอย่างทันทีโดยการมีส่วนร่วม ของพวกเราทุกคนครับทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่า พรรคเพื่อไทยเรานะครับพร้อมเดินหน้าสานต่อภารกิจ ในการตอบสนองต่อพี่น้องประชาชน ให้เป็น ความจริงตาม ที่เราเขียนสโลแกนไว้ว่า พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน และ พรุ่งนี้ เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน เราจะเริ่ม ทันที พรุ่งนี้ ไม่ใช่การวันผัดวันประกันพรุ่งแต่พรุ่งนี้นี่หมายถึงอนาคต ที่เรา จะนำอนาคต มากระทำในปัจจุบันให้เห็นภาพในอนาคตที่แท้จริง พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ พรรคเพื่อไทยเราเอง เราจะเร่งปรับ ตัวเอง ทุกองค์คาพยพ ในพรรคของเราให้ รู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อบรรลุประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม ทุก เจเนอเรชัน ไม่ว่าจะเป็น Gen B นะครับที่เราเรียกว่า Baby Boomer Gen X Gen Y และ Gen Z อยู่ในขณะ เพื่อ สร้างความเข้าใจในความแตกต่างที่หลากหลาย และนำมาทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เราจะเร่งจัดเตรียมนโยบายทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ด้านการเกษตรการศึกษาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาประชาธิปไตย โดยให้ความสำคัญกับการรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน เน้นการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทุกส่วน ทำความเข้าใจความเป็นไปของโลก เพื่อนำมาเป็นโจทย์สำคัญในการระดมความรู้ทางวิชาการ ทางสติปัญญา จากบุคลากรของพรรค ที่มีประสบการณ์ ความเป็นมืออาชีพ ที่หลากหลายสาขา ในการที่จะสร้าง แนวนโยบายของพรรคให้สามารถตอบสนองความต้องการของประเทศและความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเท่าทันกับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของโลก พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ สิ่งที่พวกเราประสบในวันนี้ ความมั่นคงของประเทศไม่ใช่ เป็นเฉพาะความมั่นคง ทางด้านการทหารอีกต่อไป แต่มันเป็นความมั่นคงที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่จะต้อง เกิดขึ้นเช่นโรคอุบัติใหม่ เรื่อง เทคโนโลยี disruption หรือ เรื่องสงครามทางด้านเศรษฐกิจและอื่นๆอีกมากมายครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนครับพรรคเพื่อไทยพร้อม ที่จะทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชน ช่วยกันนำพาสังคมไทยให้ออกจากวิกฤตโดยเร็ว ด้วย การแสดงพลังอำนาจของ พี่น้องประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สะท้อนเจตนารมณ์ ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เราเป็นพรรคการเมืองครับ เราจะนำเจตจำนงของพี่น้องประชาชนมาขับเคลื่อน ให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายและเจตจำนงของเขาให้ได้ทุกมิติ และสิ่งที่สำคัญครับเราจะทลายอำนาจของเผด็จการที่แฝงเร้นอยู่ในรัฐธรรมนูญ นักสื่อมวลชนที่เคารพครับ ตราบใด ที่ผู้ถืออำนาจในวันนี้ยังคงอยู่ เผด็จการซ่อนรูป เราตระหนักดีว่านี่เป็นการสร้างทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งพรรคเพื่อไทยเราไม่อาจนิ่งเฉยได้ ดังนั้นในวันนี้ พรรคเพื่อไทยครับจึงอาสานำมา เพื่อลดลดทุกข์ครับ เพิ่มสุขสร้างอนาคตให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้พวกเราพร้อมครับ เข้ามาแบกรับภารกิจที่สำคัญด้วยความเต็มใจยิ่งนะครับ เพื่อสร้างพรุ่งนี้ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าให้กับพี่น้องประชาชนครับ